ตัวรถเราเนี่ยประกอบด้วย part ที่เป็น part หลาย ๆ แบบนะครับล้อเอยตัวถังตัวรถภายในทุกอย่างเนี่ยวัสดุเป็นคนละแบบดังนั้นเนี่ยแต่ละวัสดุเองก็จะมีน้ำยาเนี่ยที่ถูกผลิตมาเพื่อให้ใช้ในการดูแลได้ดีที่สุดเหมือนกันครับการล้างรถ1คันกว่าจะเตรียมอุปกรณ์กว่าจะซื้ออุปกรณ์มาครบบางทีเนี่ยซื้อมาเสร็จไม่ถูกใจต้องไปซื้ออันใหม่อีก
ค่ะ อืม ใช
เพราะฉะนั้น่เนี่ยการไปล้างรถร้านที่ได้ระดับหรือมีคุณภาพอะครับอาจจะ 1ลดระยะเวลาลดความเสียหายที่เกิดจากตัวรถเรา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรารับล้างในรูปแบบนี้วันหนึ่งไม่เกิน4คัน
ถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดจูนอยากจะลองล้างแบบ Detailing บ้างเนี่ยมันยากไหมคะคุณกฤษ
ยากไหมผมว่าคุณจูนต้องลองดูครับไม่ยากอย่างที่คิดครับ
สำหรับคนรักรถและหลงใหลในความสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะเหล่าดาราคนดัง เซเลบ เศรษฐีทั่วโลก และเจ้าของรถหรู ต่างไว้ใจเลือก Topaz Detailing แบรนด์ดูแลรถชั้นนำระดับโลก ต้นตำรับจากประเทศอังกฤษ ซึ่งตอนนี้ Topaz Detailing ได้ขยายสาขาที่ประเทศไทยแล้วโลกรถยนต์วันนี้จะพาไปชมการล้างรถที่ถูกยกให้เป็นเสมือนศิลปะระดับโลก โดย Topaz Detailing มาดูกันว่าถ้าเรามีผู้เชี่ยวชาญการล้างรถแบบ Detailing ระดับโลก มาแนะนำวิธีการล้างรถให้สะอาดเงางามแบบ Detailing ด้วยตัวเราเองจะทำได้ไหม และต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปพบกับคุณกฤษกฤตผลกฤตมโนรส ผู้จัดการทั่วไปบริษัท Topaz Detailing ประเทศไทยจำกัดกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกฤษ
สวัสดีครับคุณจูนครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะวันนี้เนี่ยจูนก็มาถึงที่ Topaz Detailing Thailand กันเลยนะคะหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้ว่าการล้างรถแบบ
ยินดีครับ
Detailing เนี่ยเขาล้างกันแบบไหนอยากจะให้คุณกฤษอะค่ะช่วยบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยสำหรับใครที่รักรถอยากจะล้างรถแบบ Detailing ที่บ้านเนี่ยทำได้ไหม
ครับผมก็ต้องแจ้งอย่างครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Detailing เนี่ยมันก็เป็นคำศัพท์เลยเนาะว่า
ค่ะ
ลงคำว่า detail หรือรายละเอียดเข้าไปให้เยอะขึ้นกว่าปกติ
อืม
นะครับเพราะจริงๆถามว่าคำว่า Detailing แต่ละที่เนี่ยก็จะมีการเจาะหรือการเน้นย้ำไปที่ตัวรถเนี่ยในส่วนไหนเป็นหลักนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคำว่า
อืม
detail เนี่ยทำที่บ้านก็สามารถทำได้ตัวรถเราเนี่ยประกอบด้วย part ที่เป็น part หลายๆแบบนะครับล้อเอยตัวถังตัวรถภายในทุกอย่างเนี่ยวัสดุเป็นคนละแบบดังนั้นเนี่ยแต่ละวัสดุเองก็จะมีน้ำยาเนี่ยที่ถูกผลิตมาเพื่อให้ใช้ในการดูแลได้ดีที่สุดเหมือนกันครับถามว่าเราสามารถใช้แชมพูตัวหนึ่งเพื่อทำทั้งคันได้ไหมได้ครับแต่จะหมดจด
ค่ะ อืม
100% ไหมอันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่ง
แล้วการล้างแบบ Detailing เนี่ยอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการล้าง Detailing นี่มีอะไรบ้างคะคุณกฤษ
อย่างแรกเลยครับแน่นอนครับผ้าคือหัวใจหลัก
อันนี้สำคัญเลย
ถูกต้องครับแค่มีผ้าที่ถูกเหมาะกับการใช้ และมีการแยกให้ชัดเจนว่าผ้าอันนี้ใช้กับส่วนไหนเพื่อไม่ให้ปนกัน
อืม
อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการลดรอยที่เกิดหลังการล้างได้เยอะแล้วครับ
อ๋อ
การทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้รถสะอาดนะครับเป็นสิ่งที่ดีครับ
ค่ะ
แต่ผลลัพธ์คือถ้าเราล้างไม่ถูกหรือผ้าไม่ได้สะอาดเพียงพอ
ค่ะ
ก็เหมือนการเอาฝุ่นไปถูบนตัวรถเนี่ยครับ
อืมนอกจากผ้าแล้วมีอะไรอีกคะ
ก็จะมีเรื่องของน้ำยาที่เหมาะสมกับตัวรถอย่างที่เราคุยกันเนาะแล้วก็รวมถึงเทคนิคง่ายๆครับเช่นการแยกถังน้ำ
ค่ะ
ถังสะอาดกับถังสกปรกให้ชัดเจนว่าถังไหนที่เราจะใช้ในขั้นตอนไหนเพื่อลดการเกิดรอยบนตัวรถระหว่างล้างครับ
อืม เห็นว่า Topaz เนี่ยใช้น้ำยาเนี่ยถึง21ชนิดเลย
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ Topaz เนี่ยมีน้ำยาของตัวเองเนี่ย in-house จริงๆต้องบอกว่าประมาณ28ชนิดครับแต่ว่า 21ชนิดเนี่ยเป็น21ชนิดที่เราสามารถให้ลูกค้าเอาไปใช้
อ๋อ
in-house ได้ นะครับหรือลูกค้าสามารถเอาไปทำเองได้ที่บ้านแต่อีกบางชนิดเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อผิวรถหากไม่รู้วิธีการทำที่ดีพอนะครับ
อ๋อ อืมคุณกฤษคะซึ่งการล้างรถแบบทั่วๆไปแบบล้างที่บ้านกับล้างแบบ Detailing เนี่ยมันต่างกันยังไงอะคะ
จริงๆอะครับการล้างแบบ Detailing เนี่ยในความหมายที่ผมเข้าใจหรือผมมันควรจะเป็นเนาะก็คือมากกว่าการแค่ใช้ผ้ากับน้ำยาครับเช่น
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะเพิ่มแปรงเข้ามาเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้กับตรงล้อหรือตรงซอกมุมมากขึ้นสำหรับผมอันนั้นก็คือเป็นการขั้นตอนของการสูตร
ค่ะ
Detailing ที่
อา
เยอะขึ้นแหละครับ ผ้าเนี่ยเป็นหัวใจหลักจริงนะครับแต่ตัวรถเนี่ยผ้าไม่สามารถเข้าได้ทั้งหมด
ค่ะ อืม
แปรงเอยแปรงก็ยังมีหลายชนิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าสู่ขั้นตอน
ค่ะ
Detailing เราจะเริ่มโอ้โหอุปกรณ์จริงมันเยอะมากเลยนะ
แบบนี้อยากจะรบกวนคุณกฤษค่ะช่วยพาจูนไปดูอุปกรณ์เพิ่มเติมในการ Detailing หน่อยได้ไหมคะ
ยินดีครับได้เลยครับผม
งั้นเดี๋ยวไปกันค่ะ
ได้ครับ
นี่คือเป็นโซนของน้ำยาล้างรถของ
Topaz ใช่ครับ
Topaz เลยเหรอคะ
จริงๆต้องบอกอันนี้เป็นแค่เพียงส่วนเดียวที่เราเอามาตรงนี้นะเพราะส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ลูกค้า Topaz ชอบซื้อไปใช้ที่บ้าน
อืม
นะครับก็อย่างง่ายๆครับตัวที่คนชอบที่สุด
ค่ะ
และคนรักรถเนี่ย พลาดไม่ได้เลยคือชอบให้ล้อเนี่ยสะอาดหรือเงา
เงา
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาล้างล้อก็จะมีในส่วนของ Wheel Cleaner ที่ช่วยดูแลในส่วนนี้ครับต่อมาแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกแชมพู
ค่ะ อือฮึ
เนี่ยมีหลายแบบนะครับ Advanced Pre-Wash นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Luxury Shampoo นะครับจริงๆพวกนี้ถามว่ามันเป็นแชมพูไหมเป็นครับแต่ลูกค้าบางคนเนี่ยเหมือนเรา บางทีบางคนผมหนาบางคนผมบางนะครับสีรถก็เหมือนกันครับมีผิวสัมผัสที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของรถจริงๆเขาจะดูแล้วว่าเขาชอบแชมพูแบบไหนนะครับรวมถึงอย่างเช่น
ค่ะ อืม
Glass Cleaner ก็จะเป็นน้ำยาสำหรับทำความสะอาดกระจกโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้แชมพูไปทำความสะอาดกระจกนะครับอย่างตัวไฮโดรไลท์เนี่ยหลังจากล้างรถสะอาดเสร็จปุ๊บถ้าเราอยากให้รถเนี่ยเหมือนเงาฉ่ำน้ำตกแล้วเหมือนใบบัวที่เราเรียกกัน
อืม ค่ะ อา
ก็สามารถลงไฮโดรไลท์ทำเองได้ที่บ้านนะครับ
อืมค่ะเพราะอย่างนี้เองก็คือตัวเดียวไม่พอจริงๆ
ก็ผมใช้คำว่าเริ่มทำแล้วจะเริ่มไปเรื่อยๆครับ <laughs> ใช่ครับ
<chuckles> ก็คือไม่จบนะคะอันนี้คือจากที่ซื้อขวดเดียวอาจจะซื้อครบเซตเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
โอ้โห นี่คืออุปกรณ์การ Detailing ของ Topaz เหรอคะเนี่ย
ถูกต้องครับใช่
อู้ทำไมเยอะแยะหลายตัวจังอะคะคุณกฤษมีอะไรบ้างคะเนี่ย
คือต้องบอกว่าอย่างที่เราแจ้งครับว่ารถเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยแต่ละคนใช้งานไม่เหมือนกันบางคนไปลุยป่ามาก็จะเจอคราบแมลงเยอะนะครับบางคันจอดตากแดดมีคราบน้ำเยอะนะครับอย่างที่เราเห็นคราบน้ำชอบฝังเวลาหลังฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาแต่ละชนิดเราก็จะถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการขจัดคราบแบบนั้นครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับผิวรถครับผม
ค่ะ อา มันก็เลยมีหลายตัว
ถูกต้องครับ
<chuckles> เดี๋ยวอยากให้คุณกฤษช่วยแนะนำแบบว่าอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการ Detailing หน่อยค่ะ
จริงๆครับน้ำยาเบื้องต้นที่เราควรจะใช้เลย การเลือกน้ำยาที่ใช้เคลียร์คราบบ้านนอกหรือที่เราเรียกว่าแชมพู
ค่ะ
นะครับแชมพูจะเป็นน้ำยาหลักนะครับที่ใช้ในการเคลียร์คราบเบื้องต้น
อือฮึ
ดังนั้นนะครับจะมีคราบที่เราเรียกว่าคราบฝังลึกนะครับคราบฝังลึกเนี่ยก็จะเกิดจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำคราบยางมะตอยที่เกิดจากบ้านเราเยอะๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
รวมถึงคราบแมลง
อา
นะครับแต่ละตัวก็จะมีน้ำยาพวกนั้นเนี่ยแยกชนิดกันเลย
ไปอีกค่ะ
หลักๆอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับ การทำความสะอาดนะครับแน่นอนสิ่งที่สำคัญอีกอันก็คือแปรง
ค่ะ
นะครับคราวนี้พอเรามาเล่นแปรงเนี่ยก็จะเห็นแล้วครับว่าแปรงเนี่ยมีหลายชนิดมากนะครับแปรงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่แปรงขนม้านะครับรวมถึงแปรงที่ใช้ในการล้างล้อทุกอย่างเราจะแยกแบบหมดนะครับเพราะรถเนี่ย
อืม มีเยอะเลย ค่ะ อืม
มีหลายรูถูกไหมครับและรูแต่ละรูเนี่ยขนาดก็ไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยการมีแปรงหลายๆแบบก็เพื่อให้เราสามารถทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมครับ
ค่ะ อา
อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นเช่นพวกถังน้ำอย่างบอกว่าการแยกถังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับและถ้าบ้านไหนชอบรถเป็นพิเศษอยากจะทำแบบเชิงลึกอาจจะต้องมีพวกตัวกระบอกสำหรับฉีดน้ำยาโดยเฉพาะนะครับเพราะน้ำยาบางตัวเนี่ย
อืม อ๋อค่ะ
มันค่อนข้างเข้มข้นแล้วต้องมีอัตราส่วนการผสมน้ำเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องแยกถังเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม อาค่ะอันนี้ในเรื่องของความเชี่ยวชาญหรือทักษะในการล้างนี่เกี่ยวด้วยไหมคะ
ครับ จริงๆเกี่ยวไหมเกี่ยวครับแต่ผมเชื่อว่าคนที่ล้างรถที่บ้านเองประจำเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญแต่ละแบบ
อา <chuckles>
นะครับแต่ความเชี่ยวชาญที่ถูกต้องเนี่ยก็ช่วยลดเวลานะครับและลดการเกิดรอยได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะแล้วการล้าง Detailing ด้วยตัวเองเนี่ยมันดีกว่าการให้ร้านล้างยังไงคะ
จริงๆต้องบอกว่าการล้างที่บ้านเนี่ย ผมว่าบางคนมันเป็นความสุขของคนรักรถเนาะผมเองถ้ามีเวลาว่างผมก็ล้างเองที่บ้าน
อาค่ะ
นะครับแต่ว่าแน่นอนบางทีเนี่ย การล้างรถ1คันกว่าจะเตรียมอุปกรณ์กว่าจะซื้ออุปกรณ์มาครบบางทีเนี่ยซื้อมาเสร็จไม่ถูกใจต้องไปซื้ออันใหม่อีก
อาใช
เพราะฉะนั้น่เนี่ยการไปล้างรถร้านที่ได้ระดับหรือมีคุณภาพอะครับอาจจะ1ลดระยะเวลาลดความเสียหายที่เกิดจากตัวรถเรานะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดจูนอยากจะลองล้างแบบ Detailing บ้างเนี่ยมันยากไหมคะคุณกฤษ
ยากไหมผมว่าคุณจูนต้องลองดูครับไม่ยากอย่างที่คิดครับ
อางั้นเดี๋ยวไปดูจูนนะคะลองล้างรถแบบ Detailing กันค่ะว่าจะยากไหมและจูนเองทำได้ด้วยตัวเองจริงหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
Beyond Passion Sing and Kick Sauber F1 Team.
เป็นตัวจริงบนโลกที่ท้าทาย New Pajero Sport Elite Edition สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เอิร์ธตอนนี้จุนก็พร้อมที่จะมาลองล้างรถแบบ Detailing แล้วนะคะแต่ว่าอยากจะถามก่อนค่ะว่าการล้างรถแบบ
ครับผม
Detailing เนี่ยมันล้างยังไงอะคะถ้าขั้นตอนการล้าง
ขั้นตอนการล้างของ Detailing เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนในธรรมดาก่อน เพราะว่าทางจริงๆอ่ะทาง Topaz เราจะมีถึง5เลเวล
อืมค่ะ
ครับซึ่งจะใช้เวลานาน
อา
ครับแต่อันนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมงประมาณนี้ครับ
อ๋อล้างธรรมดาคือแบบยังไม่ถึงขั้นเลเวล1เลยก็คือ
ใช่
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอคะ
ใช่ครับผม
แล้วเลเวล1ถึง5เนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ ก็ถ้าเลเวล1อ่ะผมจะใช้อยู่ประมาณ1-2วัน
1-2วัน
ใช่ครับเลเวล2ก็จะเป็น2-3วันเพราะว่าเลเวล2อ่ะจะมีในเรื่องของการขัดสีพวกนี้เพิ่มเข้ามาด้วย
อ๋อ ค่ะ
ครับแต่ว่า step อ่ะก็จะเป็นแค่2 step ครับแต่ถ้าเลเวล3ก็จะอยู่ประมาณ3-4วันครับก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
step ก็จะเพิ่มการขัดเป็น3 step
โอ้โฮ
ครับแต่ถ้าเลเวล4อ่ะเราจะมีการทำช่วงล่างมีการถอดล้อล้างด้วยครับส่วนเลเวล5ก็จะเป็นแบบขัดแบบ100%เลยลบพวกผิวส้มอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับรถก็จะเงาเป็นเหมือนกระจกเลย
อา ค่ะ จูนพร้อมแล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยว ต้องใส่ถุงมือก่อนครับ
อันนี้เราต้องใส่ถุงมือในการล้างรถเหรอคะ
ใช่ครับผมเพราะว่า
แล้วมันจะล้างถนัดเหรอคะพี่เอิร์ธ
คือด้วยที่น้ำยาของเราอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกเคมีอะไรพวกนี้ครับก็ต้องป้องกันไว้ก่อน
อาโอเคค่ะ
ครับ
ขั้นตอนแรกต้องทำยังไงก่อนคะพี่เอิร์ธ
ขั้นตอนแรกเราจะใช้น้ำยา wheel cleaner ที่ผมใส่ไว้ในถังเนี่ยฉีดให้ทั่วล้อ
อา
รวมถึงซุ้มล้อด้วยก่อนครับ
ค่ะ
คือเราก็จะ ปั๊มตัวน้ำยา แล้วก็เริ่มจากการฉีดเลย การล้างเราจะเริ่มจากล้างล้อก่อน
อืม
ครับล้างล้อก่อนแล้วก็ค่อยไปล้างซุ้มล้อที่หลังเราก็จะทิ้งระยะเวลาให้ตัวน้ำยาเนี่ยสลายคราบในซุ้มล้อไปด้วยในตัวครับแล้วก็เดี๋ยวลองสังเกตดูน้ำยาตัวนี้ครับ
อา
ถ้าเกิดว่ามันมีคราบพวกสนิมพวกคราบเหล็กจากคราบขี้เบรกอะไรพวกนี้
อาค่ะ
มันจะค่อยๆไหลออกมาเป็นสีม่วงๆใช่ใช่ครับ
อ๋อมันจะไหลลงมาเลยเหรอคะแล้วอันนี้มีคราบสนิมไหมคะรถคันนี้
รถคันนี้ค่อนข้างใหม่แต่ก็คิดว่ามี ครับขั้นตอนแรกเราจะใช้แปรงตัวนี้ก่อนครับเริ่มจากการล้วงล้างล้อด้านใน แทงซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เพื่อให้คราบด้านในออกก่อนขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็น ถุงมือครับเนี้ยจะเป็นถุงมือล้างล้อเพื่อป้องกันเกี่ยวกับ ตัวครอบจานเบรกอะไรพวกนี้ครับแล้วเราก็ต้องคอยล้วงด้านหลังก้านแม็กด้วยครับ
อืม อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับคือเราต้องการให้ สะอาดถึงขีดสุดนะครับด้านในส่วนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นใช้แปรง ไล่เก็บตามล้อดูน็อตล้ออะไรพวกนี้ครับหรือตามซอกที่เมื่อกี้เราเข้าไม่ถึง ก็จะปั่นตามล้อตามโลโก้
อืม คือเมื่อกี้เราใช้ผ้าเช็ดก็ยังไม่สะอาดเหรอคะ
ใช่ครับเพราะเมื่อกี้เราไม่ได้เข้าถึงตามซอกรูน็อตอะไรพวกนี้
อ๋อ อืม
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มจากหน้ายางแล้วทีนี้
หน้ายาง
ใช่ครับอันนี้จะเป็นแปรงที่ค่อนข้างแข็งนิดนึง
อื
เราก็จะแปรงหน้ายาง
ม ให้พวกเศษหินเศษอะไรออก
ใช่ครับคือบางที่อะครับน้ำยาทายางเขาอาจจะเป็นพวกซิลิโคนอะไรพวกนี้ครับ
อืม
เราก็ต้องทำความสะอาดออกให้หมด ครับต่อไปเราก็จะใช้เป็นแปรงตัวนี้
นี่แปรงอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นขนสำหรับซุ้มล้อครับ
นี่แปรงสำหรับขนซุ้มล้อก็ต้องอีกแปรงหนึ่งด้วยต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วอันนี้จะไงต่อคะ
เนี่ยครับเรา จะเริ่มซุ้มล้อด้านในพวกนี้
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ขนเมื่อกี้กับขนอันนี้มันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันครับอันนี้จะนิ่มกว่า
อืม
อันนี้จะนิ่มกว่า ส่วนหน้ายางอ่ะอาจจะต้องเป็นขนที่แข็งนิดนึงเพื่อที่จะเข้าตามซอกตัวหนังสืออะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
โอเคครับอันนี้เราก็จะเสร็จในส่วนของการล้างล้อและซุ้มล้อแล้วครับต่อไปเราก็จะฉีดน้ำ
อืม
เนี่ยสังเกตได้ว่าผมอ่ะจะยังไม่ได้ฉีดน้ำที่ตัวสีรถเลยหรือที่ตัวรถเลยเนื่องจากว่าเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวสโนว์โฟมตัวเนี้ย
ค่ะ
ฉีดเพื่อดึงคราบฝุ่นคราบอะไรออกมาเบื้องต้นก่อน
อืมค่ะ
ครับก่อนที่เราจะเริ่มสัมผัสกับตัวรถเนี่ยเราต้องจัดการตัวฝุ่นตัวนี้ก่อน
อา
เดี๋ยวเรา รอสักประมาณ 1-2 นาที
อืม
ให้เราสังเกตว่าให้ตัวโฟมเนี่ยมันจะเริ่มไหลค่อยๆไหลลง
อ๋อ
ก็จะค่อยๆดึงฝุ่นลงมาด้วยพวกคราบสกปรกเบื้อง
อ๋อค่ะ
เล็กน้อยออกมาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือใช้ประมาณเท่าไรนะคะ1นาที
ใช่ครับ1 นาที
1นาทีนะคะ เสร็จจากขั้นตอนลงโฟมแล้วเป็นอะไรต่อคะพี่เอิร์ธ
ทีนี้เราก็จะเริ่ม เก็บรายละเอียดเบื้องต้นก็คือตามซอกตามกระจังหน้าตามขอบไฟ
อืม คือถ้าแค่อ๋อค่ะคือถ้าแค่นี้มันยังไม่สะอาดพอเหรอคะ
ตามร่องชิ้นงานอะไรพวกนี้ครับ มันจะมีคราบที่อยู่ตามซอกมุมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เราแยกน้ำยาไว้ที่สำหรับล้างครึ่งบนรถกับครึ่งล่างของรถ
อ๋อค่ะ
ครับเพราะว่าครึ่งบนเนี่ยเมื่อกี้เราเคลียร์ฝุ่นออกไปเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ครึ่งล่างเนี่ยที่มันจะมีคราบฝังแน่นที่แบบล้อมันกระเด็นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับที่ตัวสโนว์โฟมของเราอาจจะเอาไม่ออกได้หมด
ค่ะ อืม
เราก็ต้องแยกกันระหว่างครึ่งบนกับครึ่งล่าง
อ๋อนี่คือปกติถ้าล้างที่บ้านมีแค่ถัง2ถังก็พอแล้วนะแต่ว่าแบบ
ใช่ครับ
Detailing ของ Topaz นี่คือ2ถังไม่พอค่ะทุกคน
ประมาณนี้ครับแล้วเราก็จะมาเริ่มล้างที่ตัวรถเริ่มจากด้านบนก่อน หลังจากเราล้างรถทำ detailing เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะเริ่มมาเช็ดแห้ง
อือฮึ เช็ดแห้ง
ด้วยผ้า Extra Dry ตัวนี้ที่ซับน้ำได้ดีมาก
คือถ้าไม่มีเครื่องเป่าลมก็ซับจนกว่าเราจะมั่นใจว่ามันแห้งแต่ถ้ามีก็เอาแค่พอหมาดๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ส่วนใหญ่จะมีจุดที่น้ำค่อนข้างจะอยู่เยอะเนี่ยก็คือจะอยู่ตามพวกหูกระจกตามกระจังหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับตามซอกใต้ฝากระโปรงพวกนี้ครับ
อืมค่ะ
ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาไล่เป่าตามซอก
อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการล้างรถแบบ
ล้าง
Detailing นะคะในแบบฉบับของ Topaz Detailing แต่อันนี้คือยังไม่ถึงเลเวล1นะทุกคนอันนี้เป็นแค่แบบว่ายังเขาเรียกอะไรอ่ะคือ
ใช่ครับ
basic พื้นฐานเลยที่ทุกคนสามารถนำไปทำได้ที่บ้านนะคะตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะพี่เอิร์ธมากๆเลยที่มาสอนจูนนะคะที่ในการล้างรถ
เบสิกใช่พื้นฐาน ใช่ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
Detailing นะคะในแบบฉบับของ Topaz ยังไม่ถึงเลเวล1นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ไปล้างรถกลับมาแล้วค่ะคุณกฤษ
เป็นยังไงบ้างครับ
จะบอกว่ามันมีขั้นตอนที่เยอะมากๆเลยแล้วด้วยความที่ว่าเป็น Detailing อะคุณกฤษมันต้องใช้การลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆเลยซึ่งบางทีอย่างจูนเนี่ยเวลาอาจจะไม่ได้มีทั้งวันขนาดนั้นบางทีการลงรายละเอียดมันอาจจะ
ถูกต้องครับ
ถึงเขาไม่ถึงเวลาเราไม่พออย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็คงอาจจะต้องมาให้ทาง Topaz Detailing เนี่ยช่วยลงรายละเอียดน่าจะดีกว่านะคะคุณกฤษ
ยินดีครับ ยินดีเลยครับผม
ก็เลยอยากจะถามคุณกฤษต่อค่ะว่า Topaz Detailing Thailand เนี่ยเขามีเลเวลในการล้างเนี่ยแบบไหนบ้างอะคะ
จริงๆในสิ่งที่คุณจูนได้เข้าไปทำนะครับทางเราจะเรียกว่า Premium Wash นะครับหรือการล้างแบบมาตรฐานของ
อืม
Topaz นั่นเองนะครับซึ่งตัว Premium Wash เนี่ยก็จะเป็นล้างการครบวงจรทุกอย่างก่อนที่จะไปสู่
ค่ะ
next process ถ้าลูกค้าอยากจะขัดอยากจะทำอะไรเพิ่มเนี่ยยังไงเราต้องทำที่ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง Topaz เนี่ยจริงๆ Original ของเราเลยมีตัวเดียวครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะแล้วการล้างแบบ Detailing อะค่ะในเรื่องราคา
ครับ
คือของ Topaz เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆของเราจะเริ่มต้นในการล้างอะครับอยู่ที่ 2,500 บาทครับซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรารับล้างในรูปแบบเนี้ยวันหนึ่งไม่เกิน4คันนะครับ
อ๋อแค่วันละ 4 คันเท่านั้นอุ๊ยอย่างนี้ต้องจองหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ โอ้ต้องขออนุญาตครับว่าถ้าลูกค้าคนไหนอยากจะลองเนี่ยนะครับขอให้ขออนุญาตจองคิวนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีเนี่ย
อา
โอ้โฮคิวเต็มจริงๆครับ
ค่ะแล้วรถที่จะเข้ามาใช้บริการโอ้โฮจูนเห็น Topaz นี่แบบว่ารถนี่ราคาแพงๆทั้งนั้นเลยถ้าแบบเป็นรถธรรมดานี่สามารถที่จะมาล้างแบบ Detailing ที่ Topaz ได้ไหมคะ
จริงๆต้องบอกอย่างงี้ครับว่ารถที่อยู่ที่เราเนี่ยหรือทำที่เราส่วนใหญ่ออกมาภาพอาจจะเห็นว่าเป็นรถราคาสูงๆเนาะแต่จริงๆเนี่ยเราดูแลหมดนะครับไม่ว่าจะรถราคาไหนสำหรับผมอะรถทุกคันเนี่ยผมให้ความใส่ใจเท่ากันหมด
ค่ะ ที่ Topaz เนี่ยตอนนี้ทั่วโลกมีทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะ
ปัจจุบันนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะผมก็อัปเดตกับอังกฤษอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เท่าที่ผมเข้าใจตอนนี้ของ Topaz มีทั้งหมด17สาขาทั่วโลกนะครับแล้วก็ในปีหน้า
อืม ค่ะ
ตาม plan ที่อังกฤษแจ้งมาจะขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับอีกประมาณ14สาขารวมถึงในไทยด้วยนะครับในไทยก็จะมีการขยายเพิ่มด้วย
อ๋อมีไทยเพิ่มด้วย ที่บอกว่าจะมีสาขาที่ไทยเพิ่มมาอีกหนึ่งสาขานี่ก็คือแบบเจ้าของเดียวกันเปล่าคะ
ครับ ก็ขออนุญาตแจ้งไว้แล้วกันครับว่าจะอยู่ตรง ที่ Rangewood ครับตอนนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักถ้าคนตีกอล์ฟเนี่ยรู้จักแน่นอนนะครับก็จะไปดูแลลูกค้าในหมู่บ้านในสนามกอล์ฟรวมถึงโรงเรียนนานาชาติแถวนั้นครับผม
<chuckles> ค่ะ ค่ะพอ Topaz เข้ามาเปิดที่ไทยปุ๊บนี่ก็คือหลายๆคนนี่ก็คือแบบว่า ตั้งใจที่จะเอารถมาทำที่นี่เลย
ก็ต้องบอกงี้ครับคุณจูนว่าตอนที่เปิดธุรกิจเนี้ยผมเองก็พูดตามตรงว่า เราก็มีความกังวลใจเนาะว่าแบบเอ๊ะแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ใหม่ในประเทศไทย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็
คนไทยจะรู้จักมากไหม
ทางยุโรปอะรู้จักจริงแต่คนไทยอาจจะไม่รู้จัก
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าผิดคาดครับพอเราได้เปิดทำการจริงๆเนี่ยมีลูกค้าหลายท่านอะ inbox มาถามว่าอันเนี้ยใช่ Topaz จริงๆหรือเปล่าหรือแบบเป็นแค่ก๊อปปี้
ค่ะ
เราก็ไม่ได้มีการคุยกับลูกค้าว่าเอออันเนี้ยเราเป็นสาขาจากทางอังกฤษจริงๆนะครับ
อืม
แล้วผมก็เลยได้รู้ว่า คนไทยเนี่ยจริงๆอ่ะมีหลายคนที่ติดตาม Topaz Detailing ที่อังกฤษครับผมรวมถึงหลายๆคนเนี่ยคนไทยเราจบที่ประเทศอังกฤษเยอะ ก็เลย
ค่ะ
เข้ามารู้จักเราได้เร็วขึ้น
อืม อ่ะคุณกฤษคะอย่างนี้ Topaz Thailand ที่นี่อยู่ที่ไหนคะ
ของเรานะครับจะอยู่ที่พัฒนาการนะครับระหว่าง 30 กับ 32 นะครับสังเกตง่ายๆครับถ้าเลยตึก True มาเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือนะครับหรือสามารถ
ค่ะ
search ใน Google Map ได้ครับผม
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้รถนะคะดูเงางามนะคะต้องการการดูแลแบบล้างรถแบบ Detailing นะคะก็สนใจนะคะอยากจะให้ Topaz Detailing Thailand เนี่ยดูแลก็ติดตามนะคะแล้วก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมรวมถึงอย่าลืมจองคิว Walk in ไม่ได้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Topaz Detailing Thailand สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณกฤษมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
เป็นตัวจริงบนโลกที่ท้าทาย New Pajero Sport Elite Edition แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป